ผู้ว่าแบงก์ชาติส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในช่วงครึ่งปีหลังในปี 2565 นี้นะครับ อันเนื่องมาจากภาวะเงินเฟ้อของบ้านเรานะครับที่พุ่งสูงเกินกว่ากรอบที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับและรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับผมวิน guru living นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเงินเฟ้อนะครับซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงมากๆและเป็นที่น่าจับตามองมากๆนะครับผมเชื่อว่าในปีนี้ฮะทุกคนรู้สึกกันได้ครับว่าสินค้าหลายๆอย่างครับทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคได้มีการปรับราคาขึ้นสูงมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เห็นชัดที่สุดครับสินค้าในกลุ่มพลังงานเช่นพวกน้ำมันเนี่ยครับปรับราคาขึ้นเยอะมากๆและเมื่อสินค้าในหมวดหมู่พลังงานขึ้นราคานะครับมันก็ทำให้สินค้าในกลุ่มอื่นเนี่ยพากันขึ้นราคาตามไปด้วยนะครับเรียกว่าปีนี้ฮะเหนื่อยมากๆครับของแพงแทบทุกอย่างเลยนะครับซึ่งอย่างที่เราคุยกันไปทุกครั้งนะครับว่ากลไกทางเศรษฐศาสตร์นะครับเบื้องต้นถ้าเกิดว่ามีการเกิดเงินเฟ้อเยอะเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำนะครับเพื่อที่จะป้องกันเงินเฟ้อไม่ให้ลุกลามใหญ่โตเนี่ยก็คือการเพิ่มดอกเบี้ยหรือการเพิ่มดอกเบี้ยนโยบายนั่นแหละครับและสำหรับในบ้านเรานะครับของไทยนะฮะจากการประชุมกนง.ที่ผ่านมานะครับยังคงมีมติให้คงดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราไว้อยู่ที่ 0.5% ครับอธิบายง่ายๆคือตอนนี้นะครับยังไม่มีการปรับเพิ่มของดอกเบี้ยแต่ที่น่าสนใจครับก็คือเสียงในการลงมติครับไม่ได้เป็นไปตามทิศทางเดียวกันนะครับมีผู้โหวต4ต่อ3เสียงให้คงดอกเบี้ยนโยบายไว้นะครับดังนั้นในการประชุมครั้งหน้าเราก็ต้องมาจับตากันต่อนะครับว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ครับผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยยอมรับนะครับว่ามีความกังวลเรื่องปัญหาเงินเฟ้อนะครับพร้อมกับส่งสัญญาณชัดเจนขึ้นครับว่าในปีนี้นะครับจะมีการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยแน่ๆนะฮะแถมท่านยังออกมาบอกด้วยนะครับว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผลกระทบเงินเฟ้อจะหนักกว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกนะครับดังนั้นทางแบงก์ชาตินะครับก็ส่งสัญญาณชัดเจนแล้วนะครับว่าจนถึงปลายปีนี้เราคงหนีไม่ได้นะครับกลับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายพออัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นนะครับมันก็จะส่งผลให้ดอกเบี้ยที่เราไปกู้ยืมมาครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยมีการปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นตามมาด้วยครับซึ่งจากรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนี้นะครับมีการฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจนมากๆนะครับโดยคาดการณ์ปีนี้นะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะขยายตัวอยู่ที่ 3.3% นะครับและปีหน้าจะมีการขยายตัวอยู่ที่ 4.2% ด้วยกันครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับต้องยอมรับว่าเงินเฟ้อเนี่ยได้มีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องมากกว่าที่คาดไว้นะครับดังนั้นครับจึงมีการปรับกรอบตัวเลขเงินเฟ้อนะครับจากเดิมนะครับที่คาดการณ์ว่าปีนี้นะครับจะคาดการณ์เงินเฟ้ออยู่ที่ 4.9% ครับจึงมีการขยายกรอบอยู่ที่ 6.2% ครับและมีทิศทางนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะมีการขยายตัวในทิศทางวงกว้างมากขึ้นและเงินเฟ้อเนี่ยก็จะลุกลามไปสู่หมวดหมู่สินค้าในกลุ่มต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับโดยทางผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับกล่าวว่าโจทย์ของการดำเนินนโยบายการเงินคือ ต้องทำอย่างไรนะครับที่ทำให้การฟื้นฟูเป็นไปได้อย่างไม่สะดุดนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความต่อเนื่อง ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลเรื่องเงินเฟ้อเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะไม่ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับและทำให้การฟื้นตัวเนี่ยอาจจะสะดุดได้นะครับและท่านก็ยังบอกเพิ่มมาด้วยนะครับว่าหากดูจากการดำเนินงานนโยบายการเงินของไทยในปัจจุบันนี้นะครับถือว่าเราเนี่ยมีการผ่อนปรนมากแล้วนะครับและผ่อนปรนมาเป็นระยะเวลานาน ดอกเบี้ยของไทยเนี่ยถือว่าต่ำที่สุดในภูมิภาคนะครับแต่ในมุมของเงินเฟ้อเนี่ยไทยเนี่ยถือว่าติดอยู่ในอันดับ top ของภูมิภาคเช่นกันนะครับดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียกว่าเราผ่อนปรนทางด้านการเงินมากๆ อธิบายประโยคนี้เพิ่มเติมนะครับหมายความว่าตอนนี้รอบๆเรานะครับในแถบ Southeast Asia หรือเอเชียก็ตามนะครับถ้าเราลองดูนะครับว่าแต่ละประเทศนะครับเริ่มมีการปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่เขาทำกันทั่วโลกครับว่าพอมีเงินเฟ้อหนักๆเนี่ยเราก็จะปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเพื่อชะลอเงินเฟ้อนะฮะแต่ไทยอะครับยังคงดอกเบี้ยนโยบายไว้อยู่ที่ 0.5 มานานมาก ตั้งแต่ช่วงโควิดเลยนะครับยังไม่มีการปรับขึ้นเลย ซึ่งทางท่านผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับก็ยังออกมาพูดอีกนะฮะว่าการปรับขึ้นเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้เซตไว้ว่าจะขึ้นไปที่กรอบเท่าไหร่ขึ้นกี่ครั้งขึ้นครั้งไหนนะครับก็ต้องดูบริบททางเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่มั่นใจแน่ๆคือ ปีนี้นะครับน่าจะหนีไม่พ้นการขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้นะครับก็เป็นการสรุปสาระสำคัญครับที่ท่านผู้ว่าแบงก์ชาติได้ออกมาสรุปให้เราฟังกันนะครับในช่วงวันที่ 13 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวลิงก์ข่าวแบบเต็มนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ให้นะครับถ้าใครอยากจะไปดูรายละเอียดแบบเต็มก็เข้าไปดูกันได้นะครับในประเทศจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูพี่ใหญ่กันบ้างนะครับนั่นก็คือแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดนะครับต้องเรียกว่าร้อนแรงกันมากๆเลยนะครับวันนี้ที่เราอัดคลิปกันอยู่นะครับเป็นวันที่ 15 มิถุนายนปี 2565 ครับต้องบอกว่าเฟดครับก็ส่งสัญญาณรุนแรงมากครับว่าในคืนวันนี้นะครับในการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายถึง 0.75% ขึ้นทีเดียว 0.75% เลยนะครับเพื่อเป็นการอัดยาแรงครับที่จะควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ เพราะตอนนี้ถ้าทุกคนดูกันนะครับตลาดสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยมีความผันผวนหนักมากนะครับตลาดหุ้นตลาดการเงินสินค้าโภคภัณฑ์คริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนหนักมากนะครับราคาดิ่งกันโอ้โหดุเดือดมากๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับมันเกิดมาจากความวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับการปรับขึ้นปรับลงของอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะมีออกมาคืนนี้เนี่ยแหละนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าในคืนนี้ผลของการประชุมเฟดจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งถ้ามีผลประชุมออกมายังไงเดี๋ยวผมจะเอามาสรุปให้ทุกคนฟังกันอีกทีครับก็ต้องเรียกว่าช่วงนี้นะครับตลาดเนี่ยมีการจัดระบบระเบียบทางการเงินใหม่หมดเลยนะครับตลาดมีความผันผวนเยอะมากๆดังนั้นในช่วงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังที่ติดตามกันอยู่นะครับเราอาจจะไม่ต้องรู้ลึกในถึงขั้นแบบเศรษฐศาสตร์เชิงมหภาคอะไรขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าอยากให้นึกไว้อย่างนี้ครับช่วงเวลาจากนี้ไปนะฮะการจะตัดสินใจ ซื้อลงทุนกู้ยืมสินเชื่ออะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถสินเชื่อบ้านบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลหรืออะไรต่างๆที่มีดอกเบี้ยเนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนกลับมาทบทวนทุกครั้งครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้มันจริงหรือเปล่าหรือถ้าจำเป็นต้องใช้เราวางแผนในการชำระคืนไว้แล้วหรือยังก่อนที่จะไปกู้นะครับและถ้าเกิดมันเกิดความผิดพลาดอะไรกับเราขึ้นมาเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรนะครับยิ่งเกิดวิกฤตเท่าไหร่ครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนกลับมาดูกลับมามองนะครับกลับมาเช็คเรื่องการเงินของตัวเองให้รอบคอบทุกครั้งก่อนจะตัดสินใจทำอะไรไปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าชอบมาบอกกันหน่อยนะจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน guru Living ครับสวัสดีครับ